ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องแตงช่องที่พาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีด้านอาวุธล้ำสมัยและระบบป้องกันประเทศจากทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า KS-1A ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยปานกลางจากประเทศจีน ที่กำลังกลายเป็นจุดสนใจของหลายประเทศในภูมิภาค โดยเฉพาะกลุ่มประเทศอาเซียนรวมถึงประเทศไทย KS-1A หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ HONGQI สิบสอง เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่พัฒนาโดยบริษัท China Aerospace Science and Industry Corporation หรือ CASIC ซึ่งถือเป็นหนึ่งในผู้นำด้านอาวุธของจีน จุดประสงค์หลักในการสร้าง KS-1A คือเพื่อเพิ่มศักยภาพในการป้องกันน่านฟ้าจากภัยคุกคามสมัยใหม่ เช่นเครื่องบินรบ อาวุธนำวิถี และโดรนโจมตี KS-1A ใช้ระบบนำวิถีแบบเรดาร์กึ่ง Active หรือ Semi-Active Radar Homing โดยทำงานร่วมกับเรดาร์ควบคุมไฟแบบ เอช สองร้อย ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันในระยะไกล ด้วยความเร็วสูงสุดที่มากกว่า Mach สี่ KS-1A สามารถยิงเป้าหมายได้ในระยะกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร และครอบคลุมระดับความสูงถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร สิ่งที่โดดเด่นของ KS-1A คือความสามารถในการเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว โดยติดตั้งบนรถบรรทุก หก ล้อทำให้สามารถนำไปวางในจุดยุทธศาสตร์ได้อย่างคล่องตัว พร้อมยิงในเวลาไม่กี่นาทีเพิ่มความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินทางอากาศได้เป็นอย่างดี ระบบทั้งหมดประกอบด้วยรถยิงพร้อมท่อยิง สี่ ท่อ รถควบคุมไฟและเรดาร์ รถสื่อสารและรถซ่อมบำรุงรวมถึงระบบบัญชาการที่สามารถทำงานร่วมกับระบบอื่นได้อย่างราบรื่น จุดนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบสำหรับประเทศที่มีระบบป้องกันภัยแบบผสมผสาน KS-1A ถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรของจีนอย่างปากีสถาน และมีรายงานว่าประเทศพม่าก็เริ่มให้ความสนใจ ทำให้ระบบนี้เริ่มเป็นที่จับตามองในภูมิภาคอาเซียน และมีโอกาสที่ประเทศไทยอาจพิจารณานำเข้ามาเพื่อเสริมความสามารถในการป้องกันน่านฟ้า ปัจจุบันประเทศไทยมีระบบป้องกันภัยทางอากาศอยู่บ้าง เช่นระบบ อาร์ บี เอส เจ็ดสิบ และ Skyguard ซึ่งเป็นระบบระยะใกล้หากมีการนำ KS-1A เข้ามาจะช่วยเติมเต็มช่องว่างในระยะปานกลาง เพิ่มความมั่นคงและความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศของประเทศได้มากขึ้น ในเรื่องของต้นทุน KS-1A ถือว่ามีราคาต่อหน่วยต่ำกว่าระบบจากฝั่งตะวันตก เช่น Patriot ของสหรัฐอเมริกาหรือ SAMP ที่จากยุโรปทำให้ประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทยสามารถจัดหาได้ในจำนวนที่มากขึ้น ครอบคลุมพื้นที่สำคัญต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ KS-1A อาจยังไม่ล้ำเท่าเทคโนโลยีระดับโลก แต่ในแง่ขององค์การใช้งานจริงความยืดหยุ่นและความคุ้มค่าแล้วถือเป็นอีกหนึ่งระบบที่น่าจับตามอง โดยเฉพาะในช่วงที่ความมั่นคงทางอากาศกลายเป็นเรื่องสำคัญในภูมิภาคนี้ หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคโนโลยีอาวุธ การป้องกันประเทศและระบบยุทโธปกรณ์จากทั่วโลกอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ช่องแตงเพื่อไม่พลาดข้อมูลเด็ดๆแบบนี้ในตอนต่อไปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ